สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงคำคล้องจองกันต่อค่ะ ในคลิปที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าคำคล้องจองหมายถึงอะไร ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณครูจะทบทวนให้นักเรียนก่อนค่ะ สำหรับคำคล้องจองนะคะที่เราเรียนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะจะพูดถึงลักษณะนะคะของคำคล้องจองที่มีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเหมือนกันนั่นเองค่ะนักเรียนโดยเราจะแบ่งออกเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดและ คำที่มีตัวสะกดนะคะ ซึ่งคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกดจะต้องมีเสียงสระเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น คำว่าโตค่ะมีเสียงสระโอใช่ไหมคะ ก็จะคล้องกับคำว่าโกที่มีเสียงสระโอเหมือนกันค่ะ และในส่วนของคำที่มีตัวสะกดนะคะ ก็จะมีเสียงสระและต้องมีเสียงตัวสะกดเหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หมองค่ะ หอมอเป็นอักษรนำใช่ไหมคะหอนำมอเสียงสระคือเสียงสระอค่ะและงองูคือเสียงของตัวสะกดนะคะ ดังนั้นคำที่มาคล้องกับคำว่าหมองก็คือคำว่า คลองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆจะมีเสียง สระเหมือนกันและมีเสียงตัวสะกดเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะในคลิปนี้นะคะครูแมงปอก็จะไปเพิ่มเติมในส่วนของคำคล้องจองค่ะไปดูกันเลย นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า บนหน้าจอของคุณครู เป็นแบบไหน รูปสามเหลี่ยมมีคำว่าใบและคำว่าใยใช่ไหมคะ รูปวงกลมมีคำว่าแตงโมและโตไว รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะจะเป็นคำว่ารักแม่พ่อและรู้พอเพียง และในส่วนของ ตรงนี้ นะคะ จะมีคำว่าบ้านเมืองของเราต้องเอาใจใส่ ในหน้านี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ อ่ามาแล้วนะคะก็คือคำว่าใบและคำว่าใยนะคะ จะเป็นคำคล้องจองประเภทหนึ่งพยางค์ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆหนึ่งพยางค์และไม่มีตัวสะกดด้วยนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าแตงโมกับคำว่าโตไวนะคะ ก็จะเป็นประเภทสองพยางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ยังเป็นสระโออยู่ยังไม่มีเสียงตัวสะกดนะคะ และฝั่งนี้ค่ะ รักแม่พ่อรู้พอเพียงนะคะ ก็จะเป็นคำคล้องจองประเภทสามพยางค์ค่ะ สุดท้ายยาวกว่าเพื่อนนะคะ ในสี่เหลี่ยมสีเขียวนี้ บ้านเมืองของเราต้องเอาใจใส่ ก็จะเป็นคำคล้องจองประเภท ประเภทอะไรคะเด็กๆ สี่พยางค์ค่ะ ใครตอบได้แสดงว่าเก่งมากเลยนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรอีกคะ สังเกตเห็นว่าคำคล้องจองนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะแบบพยางค์เดียวเท่านั้น แต่ยังมีแบบสองพยางค์ สามพยางค์ และสี่พยางค์ด้วย ซึ่งแบบสามพยางค์นะคะ และแบบสี่พยางค์เนี้ย เราจะเรียกว่ากลุ่มคำค่ะ เดี๋ยวครูไปอธิบายในหน้าต่อไปเลยค่ะเอาละค่ะนักเรียน ในหน้านี้นักเรียนจะเห็นคำคล้องจองหนึ่งพยางค์กันนะคะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์อธิบายได้ว่า คือคำที่ออกเสียงเพียงครั้งเดียว มีสระเสียงเดียวกัน ตัวสะกดมาตราเดียวกัน ส่วนรูปและเสียงวรรณยุกต์จะต่างกันก็ได้ แสดงว่าในคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นี้นะคะ จะยังต้องมีเสียงสระเหมือนกันและตัวสะกดเดียวกันค่ะ ส่วนรูปวรรณยุกต์หรือเสียงวรรณยุกต์นั้นจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้นะคะเด็กๆ ดูคำว่ามาค่ะ มออามาไม่โทมานะคะ ครูแมงปอเน้นที่สระอา เพราะมันไม่มีตัวสะกดนะคะ คำว่ามาก็สามารถคล้องจองได้กับคำว่าป่า คำว่าจ้า คำว่าฝา คำว่าตา คำว่าหน้า คำว่าย่า และคำว่าฟ้าค่ะ สังเกตเห็นอะไรคะ เสียงและรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับคำว่าม้านะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ คำว่าลม ลอลิงมอม้าตัวนี้ สระอะไรนะ สระอะไรนะคะอ่าสระโอนั่นเองค่ะ สระโอนะคะ สระโอตัวนี้นะคะ มีเสียงตัวสะกดก็คือเสียงมอม้าอยู่ในมาตราแม่กงค่ะนักเรียน คำว่าลมนะคะ มีเสียงสระคือสระโอ และมีเสียงตัวสะกดคือแม่กลม ดังนั้นคำคล้องจองของคำว่าลมนะคะ ก็จะมีคำว่า ร่ม รอโอมอรมไม้เอก ร่ม กลม กลอโอมอ กลม กอไก่ลอลิงตรงนี้เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ จม จอโอมอ จม ถม ถอโอมอ ถม ต้ม ตอโอมอ ต้มไม้โท ต้ม ก้ม กอโอมอกลมไม้โท ก้ม และ ปม ปอโอมอ ปมค่ะ สำหรับหน้านี้ก็คือคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นคำคล้องจองประเภทสองพยางค์นะคะ คำคล้องจอง คำคล้องจองประเภทสองพยางค์เป็นแบบไหน ก็คือคำสองพยางค์ที่พยางค์ท้ายของคำแรกนะคะ จะคล้องจองกับพยางค์แรกของคำหลัง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าประเทศค่ะ และคำว่าเขตแดน คำว่าเทศตัวนี้มีเสียงสระเอ และมีเสียงตัวสะกดคือ ดอเด็กนะคะ แต่เวลาเขียนใช้เขียนเป็นสอศาลา ก็จะไปคล้องจองกับคำว่าเขต ที่มีเสียงสระคือสระเอ และมีตัวสะกดต่อเต่าที่มีเสียงตัวสะกดในมาตราแม่กดเหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นคำว่าเทศจึงคล้องจองกับคำว่าเขตค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ครูแมงปอก็จะเป็นคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ ที่จะคล้องกันไปเรื่อยๆ ทีละสองพยางค์ค่ะ ดูคำแรกนะคะ ทุกส่าง จางหาย ลายดี มีสุข คลุกข้าว คำว่าส่างตัวนี้คล้องกับคำว่าจาง และคำว่าหาย คล้องกับคำว่าลาย คำว่าดี คล้องกับคำว่ามี คำว่าสุข คล้องกับคำว่าคลุก ถ้าสมมติว่ามีคำที่มีสองพยางค์หลายๆคำขึ้นไปแล้วนักเรียนต้องการเอามาคล้องจองกันนะคะ นักเรียนก็จะต้องใช้พยางค์ท้ายของคำแรกนะคะ ให้คล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนกันเพิ่มที่คำคล้องจองประเภทสามพยางค์ค่ะ คำคล้องจองประเภทสามพยางค์นะคะ ถ้าเป็นสามพยางค์แบบนี้ครูแมงปอขอเรียกว่ากลุ่มคำค่ะเด็กๆ กลุ่มคำก็คือการที่มีคำมากกว่าสองคำขึ้นไปมารวมกันหรือสองพยางค์ขึ้นไปนั่นเองค่ะ ในกลุ่มคำเหล่านี้นะคะ ถ้ามีสามพยางค์ พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำแรกจะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกหรือพยางค์ที่สองหรือพยางค์ที่สามของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ นาฬิกา เสียงฮาเฮ ไกวเปลน้อง คล่องแคล่วดี เด็กนักเรียน อ่านเขียนเก่ง นี่คือกลุ่มคำที่คุณครูนำมาให้นักเรียน ดูเป็นตัวอย่างในวันนี้ และในแต่ละกลุ่มคำนะคะ ครูแมงปอก็จะมีตัวเน้นให้นักเรียนเห็นว่าคำใดสัมผัสกันหรือคล้องจองกับคำไหนนะคะ เริ่มที่คำว่านาฬิกาค่ะ นาฬิกาคำว่ากาก็คือตัวสีแดงขีดเส้นใต้นะคะ ก็จะไปคล้องกับคำว่าฮา ตัวสีแดงขีดเส้นใต้เช่นเดียวกันค่ะนักเรียน ส่วนคำว่าเฮนะคะ เป็นตัวสีเขียวเอียงๆ ก็จะไปคล้องจองกับคำว่าเปลนะคะ ซึ่งมีสีเขียวเหมือนกันเลย เห็นไหมคะ ที่คุณครูเน้นให้นักเรียนต้องดูตามนะคะ ต่อมาคำว่าน้องค่ะ ก็จะไปคล้องกับคำว่าคล่อง เป็นตัวสีแดงเหมือนกันเลย ต่อมาค่ะ คำว่านักเรียน คำว่าเรียนนะคะ ก็จะไปคล้องกับคำว่าเขียน เป็นตัวสีเหลืองๆ มีขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ และคำว่าเก่งค่ะ ตัวสีฟ้าค่ะ ไปคล้องกับคำว่าเร่ง สุดท้ายเลยในตัวอย่างนี้คือคำว่าทำค่ะ ไปคล้องจองกับคำว่าน้ำนั่นเองค่ะ นี่คือคำคล้องจองประเภทสามพยางค์ค่ะ ยังไม่จบเท่านี้นะคะเด็กๆ ยังมีประเภทต่อไปค่ะ คำคล้องจองประเภทสี่พยางค์ค่ะ คำคล้องจองประเภทสี่พยางค์ก็คือกลุ่มคำที่มีสี่พยางค์นำมาสัมผัสกันหรือคล้องจองกันต่อเนื่องกันไปค่ะ มาดูค่ะ อธิบายอีกครั้งนะคะ ก็คือคำคล้องจองสี่พยางค์คือกลุ่มคำที่มีกลุ่มคำละสี่พยางค์มีเสียงคล้องจองกันระหว่างกลุ่ม โดยพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้า สัมผัสกับพยางค์ที่หนึ่งหรือสองของกลุ่มคำหลังค่ะเด็กๆ นักเรียนเห็นคำว่าสัมผัสไหมคะ แสดงว่าคำว่าคล้องจองกับคำว่าสัมผัส มีอะไรที่เหมือนกันคะ คำคล้องจองครูอธิบายไปแล้วใช่ไหมคะว่าต้องมีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเหมือนกัน คำว่าสัมผัสเราจะเริ่มได้ยินกันแล้ว เพื่อใช้ในการแต่งบทร้อยกรองหรือบทกวีนั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำคล้องจองสี่พยางค์ตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ อ่านตามครูนะคะเด็กๆ บ้านเมืองของเรา ต้องเอาใจใส่ เด็กไทยรักชาติ ไม่เขลาขลาดกลัว กระเป๋าของใคร ใบนี้สีสวย นักเรียนคะ สี่พยางค์ตรงนี้นะคะที่คุณครูกำลังชี้อยู่ มันมีคำว่าเราอยู่พยางค์สุดท้าย ก็จะไปเชื่อมกับคำว่าเอาในกลุ่มคำถัดไปนะคะ ต่อมาค่ะ อีกหนึ่งบรรทัดนะคะ คำว่าเด็กไทยรักชาติ คำว่าชาติเป็นพยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำนี้ใช่ไหมคะ ก็จะไปคล้องจองกับคำว่าขลาดค่ะ ซึ่งเป็นพยางค์ที่สามของกลุ่มคำถัดไป ต่อมาค่ะ กระเป๋าของใคร ใบนี้สีสวย คำว่าใครนะคะ ก็จะไปสัมผัสหรือคล้องจองกันกับคำว่าใบ ซึ่งเป็นพยางค์ที่หนึ่งของกลุ่มคำถัดไปค่ะ ถึงคำคล้องจองสี่พยางค์แล้ว นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ถ้ายังไม่เข้าใจหรือยังสับสนอยู่ ให้นักเรียนย้อนคลิปกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครเข้าใจแล้วเราไปกันต่อเลย ให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้นะคะ แล้วก็บอกคำคล้องจองกันที่นักเรียนเห็นค่ะ อ่านตามครูก่อนนะคะ คนกล้าไม่กลัว ดีชั่วอย่างไร อยู่เหนือหรือใต้ รีบไปรีบมา ทางรกไม่เตียน ภาคเพียรเถิดหนา เกียจคร้านจะพา ไร้ค่าไม่เจริญ อ่านเสร็จแล้วนักเรียนเห็นไหมคะว่ามีคำใดบ้างที่คล้องจองกัน ก่อนที่จะหาคำคล้องจอง นักเรียนบอกครูแมงปอหน่อยสิคะว่า เป็นคำคล้องจองกี่พยางค์คะ ติ๊กตอก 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 และติ๊กตอกค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือสี่พยางค์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่ามีคำคล้องจองไหนบ้างที่อยู่ในนี้นะคะ ว้าว อย่างแรกเลยค่ะ คำว่ากลัวตรงนี้ค่ะ คล้องกับคำว่าชั่วค่ะ เสียงสระอัวเหมือนกันเลยนะคะ ต่อมาค่ะ คล้องอย่างที่สองนะคะ คือคำว่า ไร คล้องกับคำว่าใต้ค่ะ และคล้องกับคำว่าไปค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้คล้องสามคำเลยค่ะ ต่อมานะคะ วุ๊บ มาแล้วค่ะ คำว่ามาค่ะ ตรงนี้นะคะ คล้องกับคำว่าหนาค่ะ และยังไปคล้องกับคำว่าพาค่ะ รวมไปถึงคำว่าค่าด้วยค่ะ คำที่คล้องกัน อีกหนึ่งกลุ่มก็คือคำว่าเตียนค่ะ คล้องกับคำว่าเพียรค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ตรงกันกับคุณครูหรือเปล่าเอ่ย ถ้ายังไม่ตรง วกดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ใครที่พิจารณาดีแล้วนะคะ เราไปที่สไลด์ถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ สไลด์นี้นะคะก็จะพูดถึงการทบทวนให้กับนักเรียน โดยให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดที่นักเรียนจะทำจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบ หน้านี้นะคะ และ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ กลับไปทำแบบฝึกหัดภาษาไทยของนักเรียนเองส่งคุณครูก่อนนะคะ และถ้ายังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถกลับไปดูคลิปอีกหนึ่งรอบได้นะคะ หรือถ้ายังไม่เข้าใจก็สามารถกลับไปดูได้เรื่อยๆเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูแมงปอก็ขอจบการสอนเรื่องคำคล้องจองไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ